ครับผมน้าแดงนะครับ
สวัสดีครับผมกันครับ
นะวันนี้นะครับนี่มือใหม่สำหรับการ ใช้ไอ้ดิ้นครั้งแรกนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับเหยื่อไอ้ดิ้นตัวนี้นะ ว่ามือแต่ละท่านนะครับน้าบอกว่าต้องตั้งคันไหมยกคันไหมนะนี่สายช็อคค่อนข้างใหญ่นะครับก็ grip เป็น lock snap น่าจะเบอร์หนึ่ง นะครับก็เดี๋ยวมาดู action นะครับรอบที่ใช้ test ตอนนี้รอบเจ็ดนะครับของวูฟนะสาย พี อี สามนะครับของวูฟนะครับอ่ะเรามาดู action กันเลยนะ มือใหม่นะลองตีดูก่อนเลยตามธรรมชาติ ตีไปก่อนเลย นะครับปัญหาคือ นะเหยื่อไม่ขึ้น นะนะหลายท่านนะครับก็จะเจอปัญหาเดียวกันเลยเห็นไหม อ่ะอันนี้ ตีไม้หนึ่งปกติปั่นปกติของเราเลยตามสไตล์เราอ่ะ ถ้าปั่นเร็วนะครับสังเกต นะปั่นเร็วขึ้นมานิดนึง นะเหยื่อมันจะสายไม่ทันตู้ตู้น้ำอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับว่าปั่นเร็วอ่ะอันนี้การตี อ่ะเหยื่อตรงน้ำปั่นยกนะไม่ต้องยกกระตุกขาเหยื่อขึ้น อ่ะ ช้าไปอันนี้คือช้าไป นะ ปั่นช้าไปเท่าไหมรักษาระดับประมาณนี้เลยนะบางคนบางท่านบางท่านนะ ตีเลย นะบางท่านนะครับปั่นช้า เปลี่ยนนิดนึง อ่าเห็นไหมครับ เนี่ย นะถ้าพอ speed กลางๆนะครับเหยื่อจะมาละ ถ้าปั่นช้าเหยื่อจะไหลมาเฉยๆนะ โอ้ไม่เป็นไรอ่ะดู นะครับ พอเหยื่อสั่นสั่นยกขัดยกเหยื่อขึ้นมา อ่ะนะครับแล้วก็คันปกติเลยเห็นไหมครับ นะนี่ไว
ไหวฮะอันนี้
เออไวไวช้าเพราะเหยื่อมันรักษาระดับการการเกิดมาแล้วเนี่ย อ่ะปั่นมาค่อยๆ speed นิดเดียว เห็นไหมครับ ฟังเสียง นะครับอ่ะตอนนี้ลองดู นะ
มีชาไปใช่ไหม
ช้าไปอ่ะพอเห็นไหม พอเหยื่อตกน้ำปุ๊บเราปั่นเลยนะให้มันสั่นเลยนะไม่ต้องกระตุกขนาดนั้น เหยื่อตกน้ำแล้วปั่น เห็นไหม เห็นไหมไอ้ชาติมันมาแล้วเห็นปะ
อ่า
บางท่านนะคือกว่าจะมาประมาณเมตรสองเมตรนะครับฝึกความชำนาญการเหยื่อตกปุ๊บปั่น นะฝึกความชำนาญ เราจะใช้ได้ดีเห็นไหมเริ่มมาแล้วเริ่มใกล้ขึ้นแล้วเห็นปะ การการใช้เหยื่อไอ้ดิ้นนะครับแต่ละท่านจะเจอปัญหานี้เดียวกันเลยนะครับคือหนึ่ง บางท่านติดปั่นเร็ว นะครับ พอปั่นเร็วเหยื่อจะตู้น้ำ เนี่ยเริ่มมาแล้วเห็นไหม เริ่มได้แล้วนะครับนานาเห็นไหมสังเกตไหมครับว่า ถ้าเราปั่นเร็วตู้น้ำคือมันมุดมั่งอะไรมั่งมันสายไม่ทันปั่นช้ามันก็จะไหลมาเรื่อยๆไม่ไม่นั่นนักที นะลองดู เริ่มได้แล้วเห็นไหมครับ นี่คือการใช้ถามว่าต้องตั้งคันไหมเอาตามสบายอ่ะไม่ต้องฝืนธรรมชาติ นะ นี่นะครับ พอเราชำนาญแล้วนะครับเราสามารถ เพิ่ม speed เพิ่ม speed ได้ เวลาตีสังเกตเสียงเหยื่อ นะ เหยื่อจะตีน้ำมาป๊อดป๊อดมาเลย ช้าไป นะ ลองดูนะครับนี่ เห็นไหม เริ่มได้แล้วทีนี้ก็เริ่มสนุกกับมันเดี๋ยวมีตัวเป็นโดนนะครับ เดี๋ยวเอางี้มาการแกะเหยื่อมาเดี๋ยวนะจะตีให้ดู นะ ใช้ผมใช้รอบหกนะครับในการเทสนะ วันนี้เอารอบหกมานะครับคันวูฟสะนะครับลอกก็ของวูฟตัวใหม่สาย พี อี นะครับ เบอร์สาม นะ เดี๋ยวนั่งตีก็ได้ไม่ต้องยืน เดี๋ยวนะครับขอเซตสายแป๊บหนึ่ง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร อ้าว
อ่ะม้วน
อ่ะได้ละ นะครับนี่นะเหยื่อตัวเดียวกันเดี๋ยวผมนั่งตีนั่งสบายๆก่อน อืม นะ ลองดู นะครับ เหยื่อตัวเดียวกัน ปอดมานะครับ พอเหยื่อตกน้ำสังเกตนะครับเหยื่อตกน้ำปุ๊บเราปั่นเลย มันจะขึ้นมาทันที นี่นะครับก็ขอฝากนะครับสำหรับน้าๆนะครับที่ใช้เหยื่อไอ้ดิ้นมีเสียงนะครับ บอกว่าโอ้โหซื้อไปมันตู้น้ำนู่นบ้างไม่สายผมตีเป็นวันก็ไม่สายนะ ก็ลองมาดูคลิปนี้นะครับ นะลองดูคลิปนี้นะครับอาจจะ ใช้เหยื่อตัวนี้ได้คล่องนะครับแล้วรับประกันได้เลยนะครับ นี่รับประกันได้เลยนะผลงานเกิดแน่นอนนะครับอ่าไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ